สวัสดีครับ ผมศิริศักดิ์เป็นเจ้าของร้านมีชัย EV มอเตอร์ ปัจจุบันเป็นตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJ EV BIKE สาขาบางแคครับ
เพราะ AJ เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมานานกว่า 20 ปี
และยังมีทีมการตลาดให้กับทางร้านอีกด้วยครับ ณ ตอนนี้ค่าน้ำมันแพงกว่าไฟฟ้าถึง 7 เท่า และยังมีค่าใช้จ่ายอีกหลายอย่าง เช่น น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ ไส้กรองต่างๆ ในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหมดปัญหาจุกจิกกวนใจไปได้เลยครับ AJ จะช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายของคุณได้แน่นอน
ที่ร้านมีชัย EV Motor นะครับ มีรถให้เลือกหลากหลายรุ่น แต่ที่วันนี้ผมจะมานำเสนอเนี่ยก็คือรถรุ่น Saber Tiger ของทางร้านนะครับ เพราะรูปทรงและดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเหมาะกับวัยรุ่นยุคใหม่ หรือคนที่กำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า และโช้คอัพคู่ขับขี่สนุก ต่อไปเป็นรถรุ่นเลแมนนะครับมาพร้อมกับดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลัง และระบบไฟ Full LED และระบบเปิดปิดรถยนต์ Smart Keyless มีรีโมทคอนโทรลเปิดปิดรถจากระยะทางไกลได้ มีด้วยกัน 3 สี น้ำเงิน แดง ขาว จักรยานไฟฟ้าในร้านมีหลากหลายรูปแบบ
อย่างเช่น ฟัน 33 มาพร้อมด้วยดีไซน์น่ารักสดใส ส่วน T88 จะขับเล่นในหมู่บ้านหรือขับไปจ่ายตลาดก็ดี
ออกรถไม่ยากครับ เพียงท่านมาที่ร้านมีชัย EV Motor มีบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถรู้ผลได้ใน 30 นาที เริ่มต้นผ่อนที่ 1,930 บาทต่อเดือน อยากฝากถึงคนที่กำลังจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าซื้อไปแล้วเจอปัญหาทางร้านมีชัย EV Motor ยินดีให้บริการหลังการขาย เรื่องอะไหล่หรือการซ่อมบำรุงเพียงนำมาที่ร้านมีชัย EV Motor เราพร้อมดูแลท่าน ร้านมีชัย EV Motor ตั้งอยู่ซอยฉัตรนคร 3 สี่แยกกัลปพฤกษ์เลี้ยวขวาเข้ามาทางถนนบางแค หรือถ้าท่านไม่ทราบสามารถค้นหาได้ที่ Google Map ร้านมีชัย EV Motor ก็จะเจอ GPS นำท่านมายังที่ร้านมีชัย EV Motor ได้เลย ร้านมีชัย EV Motor เปิดบริการ 8 โมงถึง 1 ทุ่ม หรือติดต่อที่ Facebook Fanpage มีชัย EV Motor Innovation หรือ Line 0613062555 เบอร์โทร 093-239-4919